สวัสดีครับ วันนี้มากับทีมพรรคใหม่นะครับมีนักบล็อกแล้วก็ทางหัวหน้าพรรคก็มาด้วย ครับผมแล้วก็ รองหัวหน้าพรรค ก็คือน้าหมู
เขาถือเลยนะ
แล้วก็พิเชษ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวเจออะไรดีๆ อาจจะเป็นผมไม่รู้นะเพราะว่าทาง ทางโน้นแจ้งมาว่าน่าจะมีเหตุ มวยซุ่มเจอมวยซุ่ม เดี๋ยวจะพาไปดูมวยซุ่ม เพราะว่าคนในพื้นที่ แล้วไม่ถือเองอ่ะ นะครับแป๊บหนึ่ง จอดจอดเลย เออเป็นถนนสายเอเชีย น้องครับ น้องเป็นตำรวจป่ะครับ ฮะ เดี๋ยวตอบคำถามนิดนึงดิ อันนี้อันนี้จับความเร็วใช่ไหมครับ ฮะ น้องเป็นข้าราชการต้องพร้อมที่จะแสดง ตัวตนขอดูขอดู เอกสารต่างๆที่มาดำเนินการกันตรงนี้หน่อยครับ เอ่อ
โก้ไหมมันอยู่ คุณบ้านถูกไหม
วันนี้พักพักพักใหม่นะครับมา
ไม่แน่ใจว่ามีเลขไหม
น้องมามาอยู่จุดนี้นานหรือยังครับน้องครับ
น้องขอดู
ฮะ มาอยู่จุดนี้นานหรือยัง
อ๋อเขามีคิวไม่คุย
ฮะถ้าเอ่อเดี๋ยวน้องเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย
ไหนก็พอดี
ฮะเป็นข้าราชการตำรวจหรือเปล่า
สวของกลุ่มที่มาเจอตากล้อง
ฮะ
จับความเร็ว
สรุปน้องเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย ทำไมแต่งตัวก็ถ้าเป็นตำรวจทำไมแต่งตัวอย่างนี้อ่ะ ฮะ
เจ้าหน้าที่ครับผมขออนุญาตคุยหน่อยจ้า
อ่าเดี๋ยวทนายทนายถ้า คือถ้าออกอาการอย่างนี้ยังไงดี
ขออนุญาตคุย ขอคุยหน่อยครับสอบถามนิดเดียวไม่มีอะไรเราทำถูกต้องกันไปกลัวอะไรล่ะ
นะ อ๋อ ไม่ขอขอทราบชื่อนิดนึงอ่ะน้อง ชื่ออะไรน้องน้องชื่ออะไร ฮะ น้องเป็นข้าราชการตำรวจต้องเปิดเผยและตรวจสอบได้เด้ เอาถ้าไม่กล้าแสดงบัตรหรือแสดงอะไรที่หน่วยงานราชการก็ให้รับผิดชอบก็นู่นอ่ะวิ่งเข้าป่าไป ฮะมันทำอย่างนี้มันถูกที่ไหนเรา นะครับกล้องจับความเร็วของทางหลวงเขาก็มี แล้วเราเป็นตำรวจของของที่ไหนครับ เป็นตำรวจของของที่ไหนของทางหลวงหรือของที่ไหน ฮะ เป็นของทางหลวงหรือของที่ไหนครับ น้องชื่ออะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องชื่ออะไรตรงนี้หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ ฮะ ไม่ใช่มันต้องพูดได้ดิมันต้องพูดได้ดิ อ่ะน้องพูดไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
เอาไปตรวจสอบดูว่า มีการเบิกครุภัณฑ์มาได้ถูกต้องตาม
มันมีเลขอยู่มีเลข
ระเบียบไหม
มาเลข
มี คิว อาร์ โค้ดแล้วเดี๋ยวแคปรูปไว้
อ่าก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเลขคุรุพันธ์หรือเลขอะไร นะ พอดีนะป๊อกหยิบแบต ไอ้นี่ผมมาหน่อยหยิบแบตผมมาหน่อย น้องไอ้ไอ้ที่น้องถ่ายไปเนี่ยมันส่งไปที่ไหนน้อง
เดินทางไป
ฮะ
เขาก็ไปเจอ
มันส่งไปที่ไหนครับ เออไม่เอาไอ้
ตอนนู้นเนี่ย
เอาก้อนนั้นมานะครับแบตหมดนะครับแบตหมดเดี๋ยว มันจะเก็บรายละเอียดไม่ได้ครับไม่น้องเขาไม่คุยด้วยครับ แต่น้องเขามาส่องเนี่ยส่องมาหาผมเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม มันยังไงกันนะครับ น้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะอย่างเงี้ยน้องไม่กล้าแสดงตนอ่ะเมื่อมีประชาชนเขามาสอบถาม
เดี๋ยวเราไปดูกล้องข้างหน้าไอ้เราไปดูด่านข้างหน้าดีกว่า
อ่าไปเดี๋ยวไปดู
ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
อ่า เดี๋ยวไว้นิดนึงเพราะน้องเขาไม่แสดงตัวตนนะครับเป็นข้าราชการตำรวจไม่กล้าเปิดเผยหน้าตา แต่จับประชาชนเนี่ย คือน้องมาส่องนี่เพื่อที่จะดำเนินคดีกับประชาชนใช่ไหม ฮะ
เดี๋ยวขอถ่ายเลขรูปปั้นหน่อย
อ่าถ่ายถ่ายนิดนึงนะครับ น้องไม่กล้า ไม่กล้าแสดงตัวตนแล้วก็
อ่าเดี๋ยวเราไปดูด่านหน้า
หันหน้ามาก็ไม่มี
เราเราไปดูด่านหน้าถูกต้องก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปดูที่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 ด่านเขาเนี่ยมันน่าจะอยู่ห่างจากนี่ไปไม่ไกล
ไปไปขึ้น
โทรไปบอกแล้วล่ะ
นะ ก็ส่งไลน์ไปบอกแล้วแหละ
ขึ้นนี้ก็ได้
เออก็เป็นถนนสายเอเชียนะครับพอใกล้ๆสภ.คลองขลุงนะฮะ อ่ะ ก็น้องเขาไม่ตอบไม่คุย นะครับ อ่า ไม่บอกชื่อนะครับมันเป็นอะไรที่ตรวจสอบกันยากมากนะครับ คุณปฏิบัติกับประชาชนเนี่ย
เส้นทองขลุงกำแพงเพชรเนี่ย
คุณปฏิบัติกับประชาชนปฏิบัติได้นะครับแต่ถ้าถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้อง นะฮะไม่ถูกระเบียบก็ต้องว่ากันไปนะครับเดี๋ยว
เราไปกันต่อดูว่าข้างหน้ามีด่านไหม
อ่า ไปดูดู ด่านที่ว่าด่านเขาอยู่ตรงไหนที่ด่านเนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงไหนก็ไม่รู้ นะครับ
น่าจะไม่เกินห้าโล
อ่า
ขออนุญาตนะครับ
นะฮะ ไม่ไหวครับเออถ้ากล้าที่จะ ตั้งกล้องแล้วจับประชาชนเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่เองต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ครับ
อันนี้เจ้าที่ไม่กล้าแสดงตนเลย
อ่า
หันหลังอย่างเดียว
เดี๋ยวไปดูที่ด่าน
บบัตรก็มาแสดงเดี๋ยวเราจะเช็คครุภัณฑ์ทุกอย่างเลย
อ่าแต่ทีนี้
ว่ามันมี คิวอาร์โค้ด
ปัญหาก็คือเราไปเนี่ยมันจะเหลืออะไรให้เราดูไหมเพราะว่าทางน้องเมื่อกี้นี่น่าจะส่ง ไลน์ไปบอกแล้วแหละว่ามีพวกเราพรรคใหม่นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราก็ไปที่สภ.คลองขุงเลย
ที่มาลงพื้นที่ อ่า อาจจะต้อง
เพราะเราไปบ่อยของเขา
ดำเนินคดีกันไปนะครับ
เพราะเพราะไม่ถูกต้องอ่ะคือชาวบ้านเดือดร้อนขับรถวันผ่านขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยวันละกี่คันมานั่ง ยิงกล้องแล้วก็ไม่รู้ถูกหรือผิดก็ไม่รู้เนี่ยไม่ยอมพูด
อืม
ใดทั้งสิ้น
การจับความเร็วของเขาได้ปฏิบัติถูกต้องไหมนะฮะ
ไป
เดี๋ยวไปดูที่ด่านครับผมว่า ถ้าส่งไลน์บอกกันอย่างนี้ผมว่าน่าจะเลิกแล้วล่ะ นะฮะ อย่าเพิ่งเลิกนะครับรอพวกผมนิดนึง เพราะอยากได้รายละเอียดมากเลย นะครับ
ปกติมันไม่ไกลขนาดนี้นะกล้องกับด่านอ่ะ
เช่า อ่า
ไม่เห็นว่าเขาว่ามันจะตั้งตั้งห่างมันห้าโลที่ที่เขารายงานมาเนี่ย
อ่า
มันยิงสัญญาณได้ไกลถึงห้าโลเลยเหรอ
ที่ชาวบ้านเขาแจ้งมา เออ
ก็อันนั้นส่งกันทางไลน์เนี่ย
ว่าความยาวมันห้าโล
นะ ส่งกันทางไลน์น่าจะส่งกันทางไลน์ใบสั่งออกตามระบบ พี ดี เอ็ม หรือไม่นะครับ ซึ่งจริงๆการจับความเร็วนี้นะครับเขาส่งใบสั่งความเร็วเนี่ยพร้อมกับมาตรวัดไปที่บ้าน ส่วนประชาชนที่ละเมิดกฎหมายพรบจราจรที่ ตรงนี้ก็คือจะไปชำระค่าปรับที่ไหนก็ได้นะครับตามกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องการชำระค่าปรับมันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเขานะครับไปเสียที่ไหนก็ได้ สิ่งที่พวกเราอยากเห็นก็คือว่าได้ปรับตรงจุดตรวจหรือไม่นะครับ ใบสั่งที่ออกเนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะ ก็ตรวจสอบกันไปเพราะว่าชาวบ้านที่เขาใช้ถนนสายเอเชียนะครับ ที่จะมุ่งหน้าขึ้นภาคเหนือนี้ เป็นปัญหามากเกี่ยวกับ เจอด่านความเร็วนะครับกล้อง
ไม่ไม่รู้พี่
ที่ไอ้นี่เอาไว้ตามถนนเนี่ยซึ่งเป็นกล้องของทางหลวงก็มีอยู่แล้วนะครับการออกใบสั่ง
เวลาเดิน
ผ่านระบบนี่มันไม่แปลกว่าออกยังไงแต่มันต้องส่งไปที่บ้าน พร้อมกับมาตรวัดความเร็วแต่ถ้า มาส่องกล้องอย่างนี้ แล้วความเร็วมันขึ้นยังไงมี มีเอกสารที่จะบอก ประชาชนไหมว่าความเร็วเขาขึ้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมที่จะชำระค่าปรับตรงจุดตรวจนี้มัน มันจะต้อง เอาเอกสารทั้งหมดไปประกอบ เพื่อฟ้องหรือดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดกฎหมาย แต่ส่วนวันนี้ น้องเจ้าของกล้องหรือคนที่ส่องกล้องละเมิดคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างชัดเจนครับ ก็คือหนึ่งแต่งกายไม่เรียบร้อยนะครับใส่เสื้อยืดแล้วก็เสื้อกั๊กข้างหลังก็ ไม่มีอาร์มอะไร เพื่อที่จะบ่งบอกว่าน้อง ยศอะไรนะครับ ไปดูระเบียบการแต่งเครื่องแบบให้ดีๆนะครับ ถ้าปฏิบัติอะไรที่มันไม่ชอบผมแนะนำให้เลิกและผู้บังคับบัญชาต้องให้ความใกล้ชิด นะครับไม่ใช่มุ่งเน้นจะให้ประชาชนเสียค่าปรับนะฮะอยากจะหยิบเงินสดกับเขาบ้าง นะครับจริงๆมันไม่ใช่เรื่องหรือมันไม่ใช่ธุระที่พวกท่านจะมา กวดขันหรือ จะต้องให้ชาวบ้านเสียค่าปรับเดี๋ยวนี้นะครับ โอ้ถ้าไกลแบบนี้นะเชื่อได้เหรอไม่ทันหรอกเลิกก่อนละเชื่อละ
ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้วนะฮะ เออสิ่งที่เราต้องการเห็นก็คือการปฏิบัติที่ชอบด้วยระเบียบหรือกฎหมาย
เขาก็เก็บดาบ
เอ่ออำนาจ ถูกแบ่งไว้เรียบร้อยครับนะส่วนแบ่งแบ่งส่วนราชการเขาแบ่งไว้เรียบร้อย นะครับว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างน่าจะเป็นป้อมทางหลวงตรงนี้ละมั้งฮะ เนี่ย อ่า
ป๊อป
เดี๋ยวไปดูป้อมทางหลวงนิดนึงนะครับ ใช่ไหม
ไม่ใช่เข้ามาหมด
เอาเก็บแล้วเนี่ยเห็นไหมเก็บแล้วเนี่ยดึงดึงป้ายดันป้ายออกแล้วเนี่ย
อ๋อเก็บเลย
นะครับ เก็บแล้วเก็บแล้ว
ลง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 จอดเข้าซ้าย
เก็บแล้ว เก็บยังไงก็ต้องจอดครับ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้า
จอดก่อน
นะ
ครับ
จอดเลย นะฮะประจำทางเข้าบ้านพี่สิริชัยนะระวังรถมอเตอร์ไซค์ นะ
นี่ไง
เออเก็บแล้วเก็บแล้ว
ตั้ง เนี่ย
คอมจอดนู้น
ไม่ทัน เออผมเพิ่งบอกเลยว่าป้อมนี้ผมลงหลายครั้งแล้วของทางหลวง นะครับ
ซ้ายนี่เลย
อืม อ่ะเสียบลงคุยสักนิดหนึ่งดิ
มาแล้ว
มาแล้วยังไงก็ต้องคุยแล้วล่ะนะฮะ ก็ เราลงหลายรอบแล้วครับอ๋อ ตำรวจบริการคลองขลุงนะฮะ นะ เดี๋ยวจะโดนข้อหาบุกรุกอาคารสถานที่หรือเปล่าวันนี้นะครับ เก็บครับเก็บ เขียนป้ายเห็นเห็น อ่าเดี๋ยวขอเจอขอขอคุยกับหัวหน้าป้อมนิดนึงครับ นะใครมีหน้าที่รับผิดชอบป้อมนี้ครับ นะ เป็นป้อมทางหลวงครับ เอ้ามีปิดประตู เดี๋ยวนะครับ ปิดประตูหมดเลย หัวหน้าป้อมที่นี่ใครครับขอขอพบนิดนึงหัวหน้าป้อมอ่ะ ตั้งด่านจับความเร็วอะครับ ไหนอ่ะ เฮ้หัวหน้าป้อมนี่ป้อมคือคือใครอ่ะ ไหนที่ที่ที่ปรับไอ้จับความเร็วใช่ไหม อยู่ไหนเรียกให้ผมหน่อยดิผู้หมวดเรียกให้ผมหน่อยเรียกให้หน่อย นะเรียกให้หน่อย ไม่ใช่แล้วแล้วไม่ใช่เราต้องมาเรียกให้ประชาชนเขาดิ นะครับ แล้วส่งไลน์ส่งอะไรบอกกันอย่างนี้แล้วก็มาเลิก <laughs> นะประจำ นะหัวหน้าป้อมถามหัวหน้าป้อมหาหัวหน้าป้อมให้เจอก่อน นะครับที่มาออกใบสั่งใบเสร็จ นะครับเอาคอมกับเอ่อเครื่องปริ้นมาตัวเดียว นะครับอุปกรณ์แค่นี้ท่านปรับประชาชน ตรงนี้เลยนะผมว่ามันไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมายนะครับ ตำรวจทางหลวงไม่มีสิทธิ์ตั้งด่านครับ นะ ท่านมีสิทธิ์ทำได้แค่หกอย่างเท่านั้นเอง นะฮะ เกียรติอันสูงสุดของของพวกท่านอยู่ตรงไหนครับ นะครับ เขาให้ ดูแลเรื่อง อะไรบ้าง อำนาจเขาแบ่งไว้แค่สามเฮ ส่วนแบ่งราชการเขาแบ่งไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฮะ เออก็ หัวหน้า เออมันก็ต้องคืออยากคุยกับเขาน่ะแล้วทำไงอ่ะ นะ ก็เขาไม่ออกมาน่ะ เอาเป็นข้าราชการต้องพร้อมที่จะบริการประชาชนครับ นะ อันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับหัวหน้า หัวหน้าครับ ใครอยู่ที่ป้อมนี้บ้างครับ เออแปลกดีฮะ เรียกหัวหน้าป้อมทางหลวงตรงนี้มาพบประชาชนหน่อยเว้ยเฮ้ย เออ ไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ย นี่ตั้งกล้องไว้ไกลๆแล้วก็อย่างนี้แล้วพอส่งไลน์ให้กันเสร็จก็หนีกัน นะ ตายแล้ว ปรับระบบผ่านระบบ พี ดี เอ็ม ยังไงเนี่ยตำรวจทางหลวงมานั่งปรับเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนเมื่อไหร่
ป๋า ถ่ายแล้วอ่านให้ประชาชนฟังหน่อยดิออกใบเตือนขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามออกหมายเรียกออกหมายจับเนี่ย
เออ เออ
ไม่ใช่ว่าตั้งกล้องจับปุ๊บแล้วปรับเอาแถวนี้เรา
เออ ไอ้เนี่ยมันจะตั้งไอ้เขียนไว้ให้ใครอ่านเนี่ย นะครับเขียนไว้ให้ใครอ่าน
อธิบายเนี่ยเป็นวิธีการที่ถูกต้อง
เออปรับระบบผ่าน พี ที เอ็ม นี่
เริ่มแล้วโยสร้างวินัยจราจรประกาศทั่ว
ชั้นไหนเลยมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่จ่ายค่าปรับจราจรบังคับใช้กฎหมาย ที่เป็นความจำเป็นนะครับ สองคดีมาตราหนึ่งครั้งคดีมาตราหนึ่งครั้งออกหมายเรียก ครั้งตอนที่สามออกหมายจับด้วยมาตราหนึ่งครั้งที่คำร้องอนุมัติศาลออกหมายจับ
สิบสองพยนี้หมดหรือยัง พยยังไม่ถึงใช่ไหม ฮะ ยังยังไม่ขาด เอาสรุปแล้วข้าราชการตำรวจทางหลวงนะครับท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวง นะครับใช้อำนาจหน้าที่ยังไงถึงได้มาตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับ
เดี๋ยวทีมงานข้างในคงก็ต้องไปที่สน.
นะ
การ ก็ลงต้อง
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมพอมาเสร็จแล้วเข็นป้ายเก็บหมดเลย ขนาดขับขับรถมาเพื่อที่จะมาให้ทันเจ้าหน้าที่ปรากฏว่ามันไม่ทัน นะครับหัวหน้าพรรคหรือทนายกิตทัศน์นะครับกำลังเก็บรวบรวม หลักฐานต่างๆอันนี้น่าจะเป็นอะไรหัวหน้าน่าจะเป็น สลิปหรือเปล่า
น่าจะเป็นการโอนเงินชำระค่าปรับด้วยผมไม่แน่ใจ
เออถ้าโอนเงินขอดูสักใบดิ
ไม่ให้ป๋าลองลองดูด้วยนั่นมันมันเป็นเศษกระดาษมันวางอยู่แล้วเราไม่ต้องไปจับหรอกเราแค่แค่ถ่ายดูเฉย
เออก็ดูสักใบ เออ ไม่ใช่ก็น่าจะจับได้นะหัวหน้า
ไม่เป็นไรเราก็เห็นอยู่แล้วก็
นะ
มามาอย่าไปแตะเขาเลย
โอ้ยยังไงก็ต้องดูอ่ะหัวหน้าอันนี้มันไม่ดูไม่ได้มันเป็นหลักฐานคือเขาเรียกว่าใบสั่งน้อยเนี่ย ก็เขียนเอาไว้เนี่ย นะเนี่ยอย่างเงี้ยลองอ่านได้ว่าเอ่อกอไก่คอควาย อันเนี้ยแสดงว่าไม่ได้ออกใบสั่ง
งั้นงั้นเก็บมาหมดเลยให้เขา
เก็บมาหมดเลย ไม่ใช่เก็บไม่ได้
เขาทิ้งแล้วเขาทิ้งแล้วขยะ
ไอ้นี่ เขาทิ้งแล้ว นะ อันนี้แสดงว่าไม่ได้เขียนใบสั่งนะครับเขียนแปะ เขียนแปะ เป็นเอ่อเลขทะเบียนนะครับเป็นเลขทะเบียน แล้วก็น่าจะเป็นการเอ่อเก็บเงินแล้วนะครับ นี่ไงครับตำรวจทางหลวงที่ท่านเอ่อละเมิดคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ ก็ต้องว่ากันให้ถึงที่สุดครับป้อมนี้นะเก็บมาให้หมด
หมดละ
เหรอไม่มันต้องมีอีกเอามาอีกสักหน่อย
ไม่มีผมดูแล้วไม่มี
เดี๋ยวมันไม่พอฟ้องศาล
ไม่มีเลขไอ้นี่คือใบเสร็จ
เออใบเสร็จอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ใบสั่งเจ้าพนักงาน
เออใบสั่ง เออก็ไม่รู้เป็นใบสั่งหรือใบอะไร
แล้วแล้วใบนู้นนะคุณป๊อกใบนู้นนะ
ใบสั่งเจ้าพนักงาน
ใบนี้
เขาทิ้งแล้วไม่ใช่อีกใบนึงใบเล็กอ่ะ
ใบเล็ก มาเก็บมาเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าหนึ่งในนั้นหัวหน้าเอ่อถ้าแบ่ง
เดี๋ยวเราไปลงบันทึกประจำวัน
เออถ้าแบ่งส่วนราชการแล้วตำรวจทางหลวงไม่มีอำนาจตั้งด่านนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมีหน้าที่บริการประชาชน แล้วก็ถวายความปลอดภัยให้กับ เอ่อในหลวงหรือพระราชินีหรือผู้สำเร็จราชการ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบสั่งน้อยหรือเปล่า ใบสั่งน้อยหรือเปล่าเอา มันเป็นที่ท่านเขียนใบสั่งใบสั่งเขียนทะเบียนกันมาทะเบียนรถชาวบ้านเขา เนะผมไม่รู้ว่าการปฏิบัติอย่างนี้มันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เดี๋ยวว่ากันครับตำรวจ ทางหลวง นะครับปฏิบัติอะไรที่มันละเมิดคำสั่งผู้บังคับบัญชาท่านก็ต้องรับผิดชอบกันเอา ใช่ไหม
มีเลขทะเบียนรถ
ฮะ เลขทะเบียนเลขคุณลุงพันธ์เหรอ อันไหน เออ ไม่ได้แล้วผมอยากคุยกับหัวหน้าป้อมท่านไม่ให้ความร่วมมือกับผมอ่ะ แสดงว่าผู้ที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะเนี่ย อะไรของท่านเนี่ย มีเลขทะเบียนเขียนไว้เป็นเรียงแถวกันอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่แล้ว การปฏิบัติอย่างนี้ของพวกท่านไม่ใช่แล้วครับท่าน เอาผู้การทางหลวงครับผู้การทางหลวง มีโอกาสต้องนั่งคุยกันหน่อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เอกสารทางราชการนะแต่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวว่ากันไปครับ ไม่ยอมเปิดครับประตูนั้นเปิดไม่ได้หัวหน้า เปิดไม่ได้ครับ นะครับ อ้าวอันนี้อุปกรณ์การพรางตัว นะครับเป็นอุปกรณ์การพรางตัว <laughs> ปิด เห็นไหมล่ะ มันจะเพราะเราทำตามกฎหมายวิ่งแค่เก้าสิบเลยไม่ทันเลยเห็นป่ะ ถ้าวิ่งมาสักสองร้อยเนี่ยหัวหน้าเชื่อได้เห็นอะไรดีๆเยอะ นะ โอ้ เยี่ยมในข้อมูล นี่คือนี่คือคนของพรรคใหม่นะครับ ต้องพร้อมที่จะตรวจสอบลงลงพื้นที่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับคลองขลุง ท่านปฏิบัติอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ว่าท่านจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร นะ เพราะว่าทะเบียนรถเนี่ยท่านเขียนนอหนู งองู ห้าห้าสองชบนี่ก็แสดงว่าน่าจะเป็นชลบุรี นะครับนะ อ่าฝั่งนู้นมีรถยี่ห้อดีๆ นะครับเราไม่ให้ความสนใจนะครับไม่ให้ความสนใจ ไป
ระยะไกล
เดินหน้าไปที่สถานีตำรวจ
ระวังของ
คลองขลุงครับท่านนะครับ
เดี๋ยวเอาไว้กินกาแฟก่อนมั้ง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงค่อยนะค่อยไลฟ์เราปิดไปก่อนเดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวก็ว่ากันนะทำถูกทำไป
รอให้
แต่ถ้าทำไม่ถูกเตือนหลายครั้งแล้วไม่เลิกท่านก็ต้องรับผิดชอบกันเอาเอง ผมในนามนักรบด่านเถื่อนและก็พรรคใหม่เกรงใจกำปั้นกูมั่ง